โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผม Lazy End แล้ววันนี้บ้านผมฝนตกนะฮะ ถ้าเกิดได้ยินเสียงฝนตก แปลกๆอะ อย่างงกันนะฮะ เสียงฝนนะฮะท่านผู้ชม โอเค วันนี้อยู่กับผม Lazy End คนเดิม วันนี้ก็จะมาสอนเกี่ยวกับ การแก้วิธีเฮ้ยไม่ได้แก้สิ เป็นการทำให้ เกิด อะไรวะ มีนามสกุลขึ้นมาได้ โอเคครับ พอเข้าใจไหมฮะ แบบสมมุติเนี่ยฮะ เนี่ยฮะไฟล์เราเห็นไหมเห็นไฟล์แล้วไหม มันไม่มีนามสกุลอะเฮ้ยมันจะเป็น J ปง JPEG J ปังเฮ้ยอันนั้นมันการ์ตูน มันจะเป็น JPEG หรือมันจะเป็น PNG เราก็ไม่รู้ฮะอย่างนี้เฮ้ยเราก็งงครูให้เซฟไฟล์แล้วมองมามันเป็นอะไรอะไรวะเนี่ยงงไปหมดอ่ะวันนี้เรามีวิธีบอกว่าจะทำยังไงให้มันโชว์ นามสกุลขึ้นมาให้เราเห็น อย่างแรกนะครับให้คุณเข้าไปที่คอมพิวเตอร์ นะฮะ นี่เลยคอมพิวเตอร์ จากนั้นคุณเข้าไปที่เอ้ยไม่ต้องเข้าสิคุณมานี่เลย organize เห็นไหมฮะแล้วมันจะขึ้นเนี่ยเป็นอะไร organize this folder เนี่ย เมื่อคุณเข้าไปนะครับ ให้กดที่ folder and search option นะฮะ นี่ตรงนี้เลยตรงที่ผมติ๊กไว้เลยนี่ฮะ กดพับจากนั้นเราจะเจอ folder option มากมายต่างๆไม่ว่าจะเป็น general view search อะไรอย่างนี้นะฮะ เราไม่ดู general นะฮะเรามาที่ view กันเลย ว่าการดูของมันเนี่ยมันเป็นยังไงฮะ โอเค จากนั้นนะครับ ให้คุณเลือก หา ไออะไร Hide extension for no file tab นะฮะ Hide extension หา hide ก็ได้ hide แล้วก็ extension เนี่ยฮะ คุณเลื่อนมาหน่อยหนึ่งฮะมันจะอยู่ข้างล่างไอ้ hidden file and folder เอาเราเลื่อนลงมาหน่อยแล้วมันมีติ๊กถูกอยู่ใช่ไหมฮะเราติ๊กถูกออกไปนะเป็นอย่างนี้แล้วเรากด apply apply ก่อนโอเคนะอย่าลืม apply โอเคปุ๊บมันจะกระพงกระพริบอะไรก็ช่างแม่งไปเถอะโอเคนะฮะจากนั้นอ้าวเฮ้ย เรารู้แล้วนี่มันไฟล์นี้มันโอ้โหไฟล์ในตำนานเรารู้แล้วนามสกุลมันอะไร โอ้โหสนใจมาเปลี่ยนนามสกุลของพี่เป็นน้องอ๋อไม่ใช่ละไปไกลละ <laughs> แล้วเวลาเราจะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยฮะสมมุตินี่ภาพเป็น PNG เราจะเปลี่ยนเป็น JPEG อะไรอย่างงี้ฮะเพราะว่าบางคนก็บอกว่า JPEG เขียนไงวะ เฮ้ย JPEG กูเดา อ่ะถูก JPEG ชัดเจน เนี่ยบางคนเขาก็บอกว่า JPEG ดีบางคนก็เช็คเป็ดดีเอาไม่ใช่เฮ้ยไปไกลแล้วเช็คเป็กมาจากไหนวะนะ JPEG ดี บางคนก็ PNG ดีมากโอ้ทำยังไง บางโปรแกรมเรามันไม่รับ JPEG แล้วนะฮะมันรับแต่ JPG ไม่ JPEG เฮ้ยมันไม่รับ JPG มันรับแต่ PNG โอ้ยกูเริ่มเมากับนามสกุลมึงแล้วกูละเพลีย เห็นไหมครับนี่ก็เป็นการเข้า การเปลี่ยน นามสกุลได้แต่ผมแนะนำอย่างหนึ่งนะมันจะมีโปรแกรมหนึ่งที่มันเอาไว้เปลี่ยนนามสกุลเลยซึ่ง คุณอาจจะรู้จักแล้วสำหรับคนที่รู้จักก็มีไว้ติดคอมติดเครื่อง ถือว่าดีมากเลยครับ ส่วนผมก็มีติดเครื่องไว้ฮะแบบต้องแปลงไฟล์เพลงจาก MP เหี้ยอะไรเป็นไอหานั่นแหละกูไม่รู้อะไร WMV กลายเป็น 3PG กลายเป็น MP4 อ่ะลองใช้ดูครับเห็นไหมครับจาก JPEG ผมเดี๋ยวผมจะใช้เข้าโปรแกรม นี้ชื่อว่าลืมบอกโปรแกรมนี้ชื่อว่าโอ้ยไม่อัพโปรแกรมนี้ชื่อว่า Format Factory เรามาดูกันแบบบิ๊กกันเลย นี่ฮะโอ้โหไอ้ข้างๆนี่โคตรมหาบิ๊กเลยพี่แกทำไมเล็กจุง โอ้ สมองก็ได้อ่ะนี่ครับโอ้โหเฮียไม่กระจัดกระจายทั่วดูข้าวสาลีเกิดเป็นโกโก้คันเลยอย่างนี้ ว้าย มานั่งเรียงให้ท่านผู้ชมดูหน่อย สภาพ สะทุนเหลือเกินผมพยายามปรับตามนะฮะมันก็ถือว่า ทำให้คอมลื่นนะฮะ ถือว่าคนดูเข้าใจนะฮะนี่ไม่ใช่ Windows XP Windows 7 นะFormat Factory พอเราเข้าไปปั๊บนี่จะเจออย่างนี้ของผมก็เป็นเวอร์ชัน 3.7.0 อ่ะอยากให้ JPEG เป็น PNG อ่ะทำไง ลากเข้าไปเลยครับโพะฟึบนี่แล้วมันหายเนี่ยมันหายเราก็ต้องไล่ๆหานะว่าจะเอาไฟล์จาก JPEG เป็นเว็บ P JPG PNG ICO BMP GIF TIFF C อะไรเหี้ยอะไรก็ว่าไปครับนี่อะไรในข้อมูลเราอยากได้เป็น PNG ใช่ปะ PNG นี่เห็นไหม เราอาจจะมองไม่เห็นแล้วฮะต้องเลื่อนดูเรื่อยๆPNG โอเคกดตกลง จากนั้นเลื่อนมันหน่อยดิ จากนั้น โฟลเดอร์ปลายทางอะว่าเราจะเอาไอ้ ที่เรา ผลิตเปลี่ยนรูปแบบแล้วเราจะเอามาไว้ในไหนอ่ะผมไว้ที่เดสก์ท็อปนะฮะ โอเคไว้ที่เดสก์ท็อปจากนั้นเรากดเริ่มเลยครับ ปรึ๊ดอ่ะ เร็วมันตดเมื่อกี้โอ้มึงปิดไปดิไอเสียงเฮี้ยนี่โอ้มันเสียงแล้วนะ โอเคครับ เสียงแม่งกบกันหมดเลยเมื่อกี้ พอเราขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์มันเป็นไฟล์ภาพนะฮะ มันถึงเล็กมันไว โอ้โหอย่างกับขี้ไหลจูดๆเพิ่งไปกินส้มตำมา แต่ถ้าเป็นไฟล์แบบวิดีโอใหญ่ๆอะฮะ โอ้โห อันนั้นเรียกได้ว่านานเลยฮะ บอกเลย นานนะผมเคย โอ้โห นั่งรอ สุดท้ายแม่ง fail โอ้ ชิปเป่งกระมังถังโถ ไอ้เหี้ยแม่งอะไรวะน่ะ กูอุตส่าห์รอมาตั้งนาน ได้อะไรก็ไม่รู้ ที่ดูไม่ได้ โอ้โห ดูไม่ได้กันเลยทีเดียวผม อ่ะ พอเราเข้าไปพับเห็นไหม PNG แล้วก็มี PNG JPEG PNG JPEG เช็คเป็กเคียอะไร เช็ดโด เช็ดเค เช็ดเป็ก อะไรก็ว่าไป เห็นไหมครับ เนี่ยแหละครับ ประโยชน์ของการใช้นาม เห็นนามสกุล อ่ะ อันนี้ก็ SFK เฮียอะไร กูยังไม่รู้เลยครับปะโถปะโถ นะ อย่างไฟล์เพลง WAV wave wave เฮียอะไร อันนี้อะไร AVI อ่ะ AVIO U อันนั้นมัน AEI ไอ้สัตว์ อ่ะ โอเค ผมก็ ขอสอนจบลงเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับการ แสดงนามสกุลให้ออกมาคลิปอาจจะยาวไปหน่อยไร้สาระไปหน่อยแต่ว่า สาระ มันก็ยังมีอยู่ฮะ เพื่อความบันเทิงใจของท่านผู้ชมด้วยฮะนะ แล้ววันนี้ผม Lazy End ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกด Like Share Subsrcibe แม่ ครบถ้วนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ